โห คุณคะ เคยสงสัยไหมคะว่า เอ ไอ ล้ำๆที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยเอ่อเบื้องหลังมันมีอะไรซับซ้อนมากๆเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นเลยนะคะ กับส่วนที่เรียกว่า Control Layer หรือชั้นควบคุม ถ้าพูดง่ายๆก็คือพวกฮาร์ดแวร์พื้นฐาน แล้วก็กระบวนการผลิตทั้งหมดเลย ที่เป็นเหมือนหัวใจขับเคลื่อน เอ ไอ อะค่ะ อันนี้อ้างอิงจากการวิเคราะห์ของ Futurum เอ ไอ นะคะ
ใช่เลยครับ ชั้นนี้แบบว่าสำคัญมาก ๆ เปรียบเหมือนโครงสร้างทางกายภาพจริง ๆ ที่ทำให้ เอ ไอ มันเกิดขึ้นมาได้ คือถ้าไม่มีบริษัทในกลุ่มเนี้ยการพัฒนา เอ ไอ สเกลใหญ่ ๆ ซับซ้อนซับซ้อนเนี่ยเอ่อแทบจะลืมไปได้เลย วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า ใครกันแน่ที่เป็นคนสร้างไอ้เจ้าเครื่องยนต์ขับเคลื่อน เอ ไอ ที่ว่านี้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลย ที่บริษัทแรกที่ดูเป็นรากฐานสุดๆ อย่าง เอ เอส เอ็ม แอล ทำไมเขาถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
ครับ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยคือเขาเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรผลิตชิปเพียงรายเดียวในโลกเลยนะ ที่ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า อี ยู วี หรือ Extreme Ultraviolet Lithography ซึ่งมันจำเป็นมาก ๆ สำหรับการพัฒนาชิปขั้นสูงที่เล็กมาก ๆ ระดับนาโนเมตร
อ๋อ เทคโนโลยี อี ยู วี ที่ได้ยินบ่อยๆ
ใช่ครับ แล้วความพิเศษคือด้วยความที่เขาเป็นเจ้าเดียวเนี่ย ก็เลยกลายเป็นเหมือนเออคอขวดสำคัญของอุตสาหกรรมไปเลย บริษัทอย่าง ที เอส เอ็ม ซี ที่ผลิตชิป เอ ไอ ขั้นสูงให้โลกกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ต้องพึ่งเครื่องจักรจาก เอ เอส เอ็ม แอล แบบเต็ม ๆ เลยครับ ไม่งั้นผลิตไม่ได้
โอ้โห ฟังดูแล้วคือ เอ เอส เอ็ม แอล นี่กลุ่มเทคโนโลยีต้นน้ำสุดๆ เลยนะคะ แล้วพึ่งพากันเป็นทอดๆ เลยจาก เอ เอส เอ็ม แอล สร้างเครื่องจักร ก็ส่งต่อไปให้ ที เอส เอ็ม ซี ที่เป็นโรงงานผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ที เอส เอ็ม ซี นี่คือโรงงานหลักเลย ว่ากันง่ายๆ คือรับพิมพ์เขียวจากพวกบริษัทออกแบบ แล้วก็เอามาผลิตจริงด้วยเครื่องจักรของ เอ เอส เอ็ม แอล แล้วประเด็นคือการผลิตชิป เอ ไอ ขั้นสูงมากๆ เนี่ย มันกระจุกตัวอยู่ที่ ที เอส เอ็ม ซี เกือบทั้งหมดเลยนะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ ส่วนใหญ่อยู่ที่ไต้หวันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่แหละครับ คือจุดที่แบบว่ามีความเปราะบางเชิงภูมิรัฐศาสตร์มาก ๆ ที่คนกังวลกัน แล้ว ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยก็รับจ้างผลิตให้พวกดีไซเนอร์หรือผู้ออกแบบชิป อย่าง เอ เอ็ม ดี Qualcomm Broadcom อีกทีหนึ่ง เป็นห่วงโซ่เลยครับ เอ เอส เอ็ม แอล ที เอส เอ็ม ซี ผู้ออกแบบ
พอเห็นภาพแล้วค่ะ พอ ที เอส เอ็ม ซี ผลิตชิปให้แล้ว บริษัทออกแบบอย่าง เอ เอ็ม ดี หรือ Qualcomm เขาเอาไปทำอะไรต่อคะ เห็นว่า เอ เอ็ม ดี นี่กำลังมาแรงเลย
ใช่ครับ เอ เอ็ม ดี ตอนนี้กำลังรุกหนักมากในตลาด จี พี ยู สำหรับ เอ ไอ ด้วยชิปรุ่น เอ็ม ไอ สามร้อย แล้วก็รุ่นใหม่ที่กำลังจะมาคือ เอ็ม ไอ สามสิบห้า ห้าสิบ เขาตั้งใจมาท้าชิงส่วนแบ่งจากเจ้าตลาดอย่าง NVIDIA เลย
โห ดุเดือดน่าดู
ส่วน Qualcomm เนี่ยเขาจะเก่งเรื่อง เอ ไอ บนอุปกรณ์พกพา หรือที่เรียกว่า Edge เอ ไอ ที่ต้องการพลังประมวลผล เอ ไอ สูง ๆ แต่ต้องกินไฟน้อยมาก ๆ เขาก็จะใช้หน่วยประมวลผลพิเศษที่เรียกว่า เอ็น พี ยู ในชิป Snapdragon ของเขาครับ
อ๋อ เน้นคนละตลาดกันไปเลยนะคะ นอกเหนือพลังประมวลผลแล้วเห็นมีชื่อ Broadcom ด้วย อันนี้เกี่ยวกับการเชื่อมต่อใช่ไหมคะ มันสำคัญยังไงเอ่ย
สำคัญมากครับ แล้วก็เป็นส่วนที่คนมักจะมองข้ามไปนิดนึง คือ Broadcom เขาเชี่ยวชาญเรื่องการสร้างชิป และอุปกรณ์เครือข่ายความเร็วสูงมาก ๆ อย่าง Switch รุ่น Jericho สาม เอ ไอ เนี่ย เขาบอกว่ารองรับการเชื่อมต่อ จี พี ยู ได้ถึง สามหมื่นสองพัน ตัวใน Data Center ใหญ่
สามหมื่นสองพัน ตัว
ๆ ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเรามี จี พี ยู แรงแค่ไหน แต่ถ้ามันคุยกันช้า ส่งข้อมูลหากันไม่ทัน ระบบ เอ ไอ ใหญ่ ๆ ทั้งระบบมันก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ นี่ก็เป็นอีกคอขวดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันครับ เรื่อง network เนี่ย
เข้าใจเลยค่ะ เห็นภาพการผลิตการออกแบบการเชื่อมต่อแล้ว มีอีกชื่อหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ARM บทบาทของเขาคืออะไรคะ เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ ARM นี่เขาไม่ได้ผลิตชิปเองนะ แต่เป็นคนออกแบบพิมพ์เขียวพื้นฐาน หรือสถาปัตยกรรมของชิป จุดเด่นของเขาเลยคือเรื่องการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ประหยัดไฟมาก
อ๋อ มิน่าล่ะค่ะชิปในมือถือเกือบทั้งหมดถึงใช้ ARM
ๆ ถูกต้องครับ แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่มือถือนะ ชิปเซิร์ฟเวอร์รุ่นใหม่ๆ บางตัว อย่าง Graviton ของ เอ ดับเบิลยู เอส ก็หันมาใช้สถาปัตยกรรม ARM เพราะมันประหยัดพลังงานนี้แหละ แล้วการออกแบบของ ARM เนี่ย มันก็เอื้อให้ใส่พวกหน่วยประมวลผล เอ ไอ เฉพาะทางอย่าง เอ็น พี ยู ลงไปได้ง่ายขึ้นด้วย
อืม ครบทั้งวงจรเลยไหมคะ ทีนี้ขอถามถึงกลุ่มที่มีเครื่องหมายดอกจันนิดนึงค่ะ อย่าง Micron Cisco Dell ทำไมถึงถูกแยกออกมาคะ มีหมายเหตุไว้ด้วย
ครับ Micron เนี่ยจริง ๆ แล้วบทบาทเขาสำคัญมากเลยนะ ในการผลิตหน่วยความจำแบนด์วิดต์สูง หรือ เอช บี เอ็ม High Bandwidth Memory เอช บี เอ็ม นี่เปรียบเหมือนท่อส่งข้อมูลขนาดใหญ่ ให้ จี พี ยู มันทำงานได้เต็มที่ ชิป เอช สองร้อย ตัวท็อปของ NVIDIA ก็ใช้ เอช บี เอ็ม สาม อี ของ Micron นี่แหละครับ
อ๋อ หน่วยความจำความเร็วสูงนี่เอง
ใช่ครับ และตอนนี้ เอช บี เอ็ม กำลังขาดตลาดอย่างหนักเลย กลายเป็นคอขวดสำคัญมาก ๆ ไม่แพ้ตัว จี พี ยู เองเลยด้วยซ้ำ คือจริง ๆ แล้ว Futurum เขาอาจจะมองว่า Micron เป็นซัพพลายเออร์แต่ความสำคัญตอนนี้อาจจะเทียบเท่ากลุ่มหลักไปแล้วก็ได้นะครับ
น่าคิดค่ะ แล้ว Cisco กับ Dell ล่ะคะ
ส่วน Cisco กับ Dell เนี่ย เขาให้บริการระบบเครือข่ายแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ ซึ่งแน่นอนว่าจำเป็นมาก ๆ สำหรับการสร้าง Data Center เอ ไอ แต่ว่าเขาพึ่งพาซิลิคอนหรือชิปจากบริษัทอื่นเป็นหลัก เช่นเอาชิป AMD หรือ Broadcom มาใส่ในเซิร์ฟเวอร์ Dell บทบาทเขาเลยเหมือนเป็นผู้รวบรวมหรือ System Integrator มากกว่าที่จะเป็นผู้ควบคุมเทคโนโลยีหลักในชั้น Control Layer นี้โดยตรงครับ
ค่ะ ไล่เรียงมาหลายบริษัทเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลย ตั้งแต่เครื่องจักรโรงงาน ผู้ออกแบบ สถาปัตยกรรม ระบบเครือข่าย หน่วยความจำ เซิร์ฟเวอร์ สรุปแล้วภาพรวมใหญ่ ๆ ที่เราเห็นจากความสัมพันธ์ของบริษัทในชั้น Control Layer นี้คืออะไรคะ
สิ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ คือการพึ่งพากันและกันที่สูงมาก แต่ในขณะเดียวกันก็มีการกระจุกตัวของผู้เล่นรายใหญ่มากๆ แค่ไม่กี่รายในแต่ละส่วนสำคัญ ตั้งแต่เครื่องจักรก็มีแค่ ASML โรงงานผลิตชิปขั้นสูงก็แทบจะมีแต่ TSMC หน่วยความจำ HBM ก็มี Micron กับ SK Hynix เป็นหลัก บริษัทเหล่านี้คือกลุ่มอำนาจและอิทธิพลในห่วงโซ่อุปทานฮาร์ดแวร์ AI ไว้เยอะมากครับ ถ้าเกิดปัญหาที่จุดไหนจุดหนึ่ง เช่น ASML ส่งมอบเครื่องช้า หรือ HBM ผลิตไม่ทันเอ่อมันกระทบทั้งวงการ AI ได้เลย ที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ รายงานนี้เขาไม่ได้จัด NVIDIA หรือ Intel Samsung Foundry หรือ SK Hynix เข้าไปในกลุ่มหลักนี้นะครับ
อ้าว ทำไมล่ะคะ ทั้งที่ก็สำคัญมาก
อาจจะเพราะเขามองว่า NVIDIA เนี่ยถึงจะออกแบบชิป AI เก่ง แต่ก็ยังต้องพึ่ง TSMC ในการผลิตอยู่ดี ส่วนโรงงานอื่น ๆ อย่าง Intel หรือ Samsung ก็อาจจะยังตามหลัง TSMC อยู่ในเรื่องเทคโนโลยีการผลิตล่าสุด แล้ว HBM เนี่ยเขาเลือก Micron มาเป็นตัวแทนตลาด ซึ่งก็สะท้อนว่าหน่วยความจำกำลังสำคัญขึ้นเรื่อย ๆ ครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่า Control Layer นี่คือเส้นเลือดใหญ่จริง ๆ ที่หล่อเลี้ยง เอ ไอ ในยุคปัจจุบัน แล้วภาพที่เราเห็นทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคต หรือมีประเด็นอะไรที่น่ากังวลเป็นพิเศษไหมคะ
มันชี้ให้เห็นความท้าทายใหญ่ ๆ หลายเรื่องเลยครับ อย่างแรกคือความมั่นคงของห่วงโซ่อุปทาน อย่างที่บอกว่ามันพึ่งพากันสูงและกระจุกตัว สอง คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะการพึ่งพา TSMC ที่ไต้หวัน สาม คือเงินลงทุนมหาศาลที่ต้องใช้ในการสร้างโรงงาน หรือพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ๆ มันเป็นกำแพงที่สูงมากสำหรับผู้เล่นรายใหม่ที่จะเข้ามาแข่งครับ แล้วคอขวดในอนาคตเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีแค่พลังประมวลผล GPU แล้วนะครับ แต่อาจจะเป็นเรื่องพลังงานที่ต้องใช้ป้อนระบบ AI ขนาดใหญ่ หรือไม่ก็แบนด์วิดต์หน่วยความจำ HBM นี่แหละ ที่จะทำให้บริษัทอย่าง Micron มีบทบาทสำคัญยิ่งขึ้นไปอีก
เป็นประเด็นที่น่าติดตามและน่าขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ คำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนคิดก็คือเมื่อฮาร์ดแวร์พื้นฐานที่เป็นหัวใจของ เอ ไอ ถูกควบคุมโดยผู้เล่นเพียงไม่กี่รายแบบนี้ อะไรจะเกิดขึ้นคะ ถ้าหากเกิดปัญหาคอขวดจริง ๆ หรือมีความขัดแย้งอะไรที่ส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานนี้ขึ้นมา แล้วภาพรวมการแข่งขัน รวมถึงการพัฒนานวัตกรรม เอ ไอ ในระยะยาวจะเป็นอย่างไรต่อไป ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร ลองแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยค่ะ